พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 27 มิถุนายน คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณเวน กรีนาวอต อิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง แหล่งแห่งพลัง ขอพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 4 ถึง 5 แต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณา เพราะเหตุความรักอันใหญ่หลวง ซึ่งพระองค์ทรงรักเรานั้น ถึงแม้ว่าเมื่อเราตายไปแล้วในการบาป พระองค์ยังทรงกระทำให้เรามีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ ซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณ คุณเวนกลินาวอตเป็นพยานว่า
ผมได้ปรับปรุงห้องใต้ดินของผม เพื่อเพิ่มพื้นที่สำนักงาน และทำเป็นห้องพักผ่อน ซึ่งรวมถึงระบบไฟ สายไฟ เต้ารับ สวิตช์ผมทำทุกอย่างถูกต้องแล้วหรือยัง ผมคิดใคร่ครวญดู สิ่งสุดท้ายที่ต้องทำคือ ผมต้องเอาทุกอย่างในระบบไฟ ไปเชื่อมต่อกับตัวส่งพลังงานออกมา โดยต่อสายไฟเข้ากับแผงไฟควบคุมหลัก ผมสับเบรกเกอร์ และไฟก็สว่างขึ้น ผมดีใจมาก ไม่ว่าผมจะพิถีพิถันแค่ไหน ในการเชื่อมต่อสายไฟทั้งหมด แต่มันจะไร้ประโยชน์ ถ้าไม่ได้ต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟ เช่นเดียวกับพวกเราทุกคน เราอาจคิดว่า เราได้ทำการเชื่อมต่อชีวิตของเราอย่างถูกต้องทั้งหมดแล้ว โดยการไปโบสถ์ การเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆของคริสตจักร การรับศีลระลึกในพิธีมหาสนิท รวมทั้งการปฏิบัติคำสอนในพระคัมภีร์อย่างเต็มที่ แต่เราไม่ได้เชื่อมต่อกับแหล่งแห่งพลัง คือพระเจ้า เราก็ตายเหมือนกับอุปกรณ์ที่ขาดการเชื่อมต่อ เปาโลเขียนไว้ในเอเฟซัสบทที่2ว่า เราตายแล้วในการบาป แต่พระองค์ยังทรงกระทำให้เรามีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ด้วยผ่านความเชื่อศรัทธาในพระเยซูคริสต์ เราจึงมีพลังที่จะได้ดำเนินตามชีวิตใหม่ โรมบทที่ 6 ข้อที่ 4 เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้เราประกอบการดี เอเฟซัสบทที่2ข้อที่10พระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งพลังชีวิตของเรา ขอทรงอวยพระพรเรา ด้วยของประทานนี้ ไม่เพียงแต่เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตัวเราเท่านั้น แต่ให้เราสามารถรับใช้ผู้อื่นได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้ามีชีวิตใหม่โดยพระเยซูคริสต์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อช่างไฟฟ้า ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงเป็นแหล่งแห่งพลังชีวิต ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ยอมรับชีวิตใหม่ ที่พระองค์มอบให้เพื่อรับใช้ผู้อื่น และถวายเกียรติแด่พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ